สวัสดีค่ะ มาเจอกันรอบดึกนะคะ พอดีว่ามันมีข่าวที่น่าสนใจนะคะ แล้ว Magrood ก็อยากจะแปลข่าวอันนี้ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อที่จะได้ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ ย้ำนะคะ ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ ให้ทราบสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ ข้อสำคัญคือให้รู้ข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็ไม่แชร์ข่าวลือนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะคะ Magrood ได้แปลไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข่าวนะคะ ตอนนี้จะมาให้คำแนะนำนะคะ จากหน่วยงานราชการเขาให้คำแนะนำว่าอย่างไร ซึ่งที่ทำไลฟ์ตอนนี้อาจจะมีอาการเบลอๆมากนะคะ เพราะว่า Magrood จะทำ IF นะคะ คือการอดอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่น้ำนะคะ โอเค เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์ ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ไลฟ์พวกนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ช่วยลดความตื่นตระหนกของเพื่อนๆของประชาชนนะคะ ขออภัยที่วันนี้มาดึกนะคะ โอเค เพราะว่ามันสำคัญค่ะ สำคัญนะคะ ก็จะได้นอนหลับกันสบาย ไม่ต้องเป็นกังวลมาก Magrood จะทำไลฟ์นี้แล้วจะทำอีกไลฟ์หนึ่งนะคะว่าเขามีคำแนะนำว่าอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นคำแนะนำกว้างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นคำแนะนำกรณีที่มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ มาฟังข่าวกันค่ะนะคะทำให้ตอนนี้เพราะว่าถ้าไม่ทำตอนนี้เลยอาจจะไม่มีเวลาทำนะคะ มาดูค่ะ ข่าวนะคะ Tips från MSB. Gå inte med hörlurar och håll dig uppdaterad นะคะคำแนะนำจาก MSB MSB เนี่ยนะคะ เป็นหน่วยงานที่ให้ความคุ้มครองปกป้องสังคมนะคะ ป้องกันเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมของสังคมนะคะ เขาให้คำแนะนำมาว่า เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ อย่าใส่หูฟังนะคะ แล้วก็ต้องอัปเดตข้อมูล Håll dig uppdaterad นะคะ แปลว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะ ข่าวนี้ออกมาเมื่อวันที่ 17 สิงหานะคะ อัปเดตวันตอน 2 ทุ่ม 42 เขาบอกว่า Håll dig uppdaterad, var uppmärksam och förberedd นะคะ ให้อัปเดตข้อมูล รับฟังข่าวสารนะคะ แล้วก็คำว่า var uppmärksam อันนี้แปลว่าให้มีสติแล้วก็ช่างสังเกตนะคะ เวลาเดินเนี่ยก็สังเกตสถานการณ์รอบข้างนะคะ แต่ไม่ต้องตื่นตระหนก ย้ำนะคะว่า ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ แล้วก็ var förberedd ก็คือให้เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง อย่างหนึ่งก็คือเตรียมความพร้อมทางด้านข้อมูลนะคะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไป Magrood จะมาให้คำแนะนำว่า ถ้าสมมุติว่าบังเอิญโชคร้ายมันเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุอะไรขึ้นมาเราจะทำอย่างไรนะคะ ตอนนี้ฟังกว้างๆก่อนนะคะ <clears throat> Det är Myndigheten för samhällsskydd och beredskapstips på hur man kan tänka när terrorhotnivån höjts นะคะ อันนี้มันเป็นคำแนะนำจากหน่วยงานราชการนะคะ ที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านการคุ้มครองสังคมนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะ ว่าเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เมื่อระดับความเสี่ยงที่จะเกิดการก่อการร้ายเนี่ยมันสูงขึ้น คือระดับของภัยคุกคามมันสูงขึ้น ทราบข่าวกันใช่ไหมคะ เขาปรับจากระดับ 3 ขึ้นมาเป็นระดับ 4 จากทั้งหมด 5 ระดับนะคะ โอเคนะคะ คือย้ำอีกรอบหนึ่งตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ โอเคนะ รับฟังข่าวสารและที่สำคัญคือ ฟังข่าวสารจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ แล้วก็ระวังข่าวลือนะคะ แล้ว Magrood ก็จะพยายามมาแปลข่าวของหน่วยงานราชการให้ฟัง แปลข่าวจากไม่ใช่ข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ ข่าวที่ Magrood เอามาแปลคือข่าวจากสำนักข่าวของรัฐบาลสวีเดนนะคะ เป็นสถานีวิทยุสวีเดนนะคะ โอเคนะ ซึ่งถ้าให้ประเมินมันก็น่าเชื่อถือได้มากที่สุดแล้วนะคะ ไม่ใช่ข่าวที่แบบว่าต้องการเอามันหรือต้องการแบบว่ายอดขายต้องการโฆษณาไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นวิเคราะห์แหล่งข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์แชร์ไปนะคะ เพื่อที่คนจะได้ไม่ตกใจ ไปต่อนะคะ Jag tycker inte att man ska vara rädd utan man ska fortsätta leva som man gjort tidigare, säger Stefan นามสกุลขอไม่อ่านนะ enhetschef på MSB นะคะ คุณสเตฟาน ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกที่หน่วยงานที่ชื่อว่า MSB นะคะ ถ้าต้องการข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเหตุด่วนเหตุร้ายก็ไปดูที่ MSB นะคะ หัวหน้าแผนกขององค์กรที่ชื่อว่า MSB นะคะ เขาบอกว่าผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกกลัวนะคะ ก็คือให้ดำเนินชีวิตต่อไปตามที่เคยเป็นมานะคะ Man ska fortsätta leva som man gjort tidigare แปลว่าเราจะต้องแบบว่าดำเนินชีวิตต่อไป เหมือนที่เคยดำเนินชีวิตมา เมื่อก่อนเคยอยู่ยังไง ต่อไปปัจจุบันนี้ก็อยู่อย่างนั้น อันนี้คือความเห็นของเขานะคะ På torsdagen meddelade Säkerhetspolisen att man höjer terrorhot ออกเสียงยากมา terrorhotnivån från nivå 3 till nivå 4 นะคะ เมื่อวันพฤหัสนี้ วันพฤหัสนี้นะคะ หน่วยงานตำรวจความมั่นคงเนี่ยนะคะตำรวจด้านความมั่นคงเนี่ยเขาได้ประกาศนะคะ ปรับระดับนะคะ ความเสี่ยงที่จะเกิดการก่อการร้ายเนี่ยนะคะ หรือว่าภัยคุกคามเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 นะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ Säkerhetspolisens uppmaning till enskilda medborgare är att fortsätta leva som vanligt นะคะคำแนะนำของตำรวจด้านความมั่นคงของสวีเดนนะคะ ที่เขาแนะนำต่อประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ ตาดำๆอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าให้ดำเนินชีวิตต่อไปตามปกติค่ะ ใช้ชีวิตต่อไปตามปกตินะคะ เขาบอกว่า Jag förstår att man blir orolig när man hör det här. Samtidigt är oro och rädsla det man är ute efter att skapa, säger Charlotte von Essen, säkerhetspolischef นะคะ ซึ่งหัวหน้าขององค์กรตำรวจด้านความมั่นคง คุณคาร์ลอตเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าฉันเข้าใจนะว่าพอเราได้ยินข่าวนี้ได้ยินเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นกังวล แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อประเทศสวีเดน เขาต้องการสร้างให้เกิดความกังวล เขาต้องการสร้างให้เกิดความกลัวนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือว่า <coughs> Magrood กล่าวก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่ายุคนี้เขาไม่ได้ต่อสู้กันด้วยอาวุธอย่างเดียว เขาต่อสู้กันด้วยข้อมูล เขาต่อสู้กันด้วยการไซโค การล้างสมอง ไม่ใช่ล้างสมอง การทำให้หวาดกลัวนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเขาบอกว่าฉันเข้าใจว่าพอเราได้ยินอย่างนี้นะ เราก็จะเป็นกังวล แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เราต้องไม่ลืมว่ากลไกของการก่อการร้ายเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งหรือกลไกของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือเขาต้องการที่จะสร้างให้ประชาชนเกิดความกังวลและเกิดความกลัว เพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลและกลัวเกินกว่าเหตุ มันก็เข้าทางเขานะคะ อันนี้ไปต่อนะคะ อันนี้เป็นการแปลข่าวนะคะ Uppdaterad och uppmärksam นะคะ แปลว่าให้อัปเดตข้อมูล แล้วก็ให้มีสติสังเกตสังการสถานการณ์รอบข้างนะคะ Myndigheten för säkerhetsskydd och beredskap MSB råder svenskarna att vara uppmärksam på sin omgivning och kontakta polisen om man ser någonting som avviker นะคะ คือองค์กร MSB ตอนนี้เราทราบแล้วเนาะนะคะ เขาดูแลเรื่องอะไรนะคะ เขาแนะนำคนสวีเดนว่าให้มีสติแล้วก็สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้าง omgivning นะคะ ไปไหนมาไหนสังเกตแต่ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเห็นอะไรที่ผิดแผกแปลกไปจากปกติ avviker แปลว่าเบี่ยงเบนนะคะ คือเบี่ยงเบนไปจากปกติ ผิดแผกแปลกไปจากปกติเนี่ยนะคะ ก็ให้ติดต่อตำรวจนะคะ Men det får inte heller bli så att man ringer om varenda sak som står kvar glömd, för då får vi en ohållbar situation för Polismyndigheten, säger Stefan นะคะ enhetschef på MSB แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อย่าให้มันเลยเถิดไปถึงขั้นที่ว่า พอเห็นของอะไรที่คนเขาลืมไว้เล็กๆน้อยๆก็โทรหาตำรวจอันนั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบว่า คือแบบตื่นตระหนกตกใจมากเห็นของอะไรที่มีคนลืมไว้ก็โทรหาตำรวจเลยเขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าแบบว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็โทรหาตำรวจหมดเนี่ยนะคะ สถานการณ์มันก็จะไม่ work นะคะ ohållbar แปลว่าดำเนินต่อไปไม่ได้นะคะ <coughs> สถานการณ์มันก็จะไม่ work นะคะ ก็คือว่าเอาพอประมาณ เอาพอประมาณนะคะ ต่อไป På flera håll i landet pågår festivaler och andra evenemang där många människor samlas och Stefan tycker inte att man ska undvika aktiviteter นะคะ มีหลายแห่งหลายพื้นที่ในประเทศนะคะ ที่กำลังมี festival คือ festival นะคะ การเฉลิมฉลองงานรื่นเริงเทศกาลอะไรต่างๆ นิทรรศการเทศกาลรื่นเริงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะที่มีการรวมกันของผู้คนจำนวนมากนะคะ เช่น อย่างที่อุปซอลาก็จะมีงาน Kulturnatten ถ้าจำไม่ผิดวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ แล้วที่เมืองต่างๆ ช่วงนี้มันอากาศดีไงคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีงานเทศกาลต่างๆนะคะ แล้วคุณสเตฟานเนี่ยเขาก็บอกว่า ผมคิดว่าไม่ต้องหลีกเลี่ยงที่จะทำกิจกรรมหรอก หมายความว่าก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ อันนี้ตามความเห็นของเขานะคะ Jag tycker att man ska gå dit och ha roligt. Vi litar på att arrangörerna har tänkt อันนี้ตกตัวไหนคะ ตกตัวไหน har tänkt ต้องเติม t นะคะ har ผมไว้ใจนะคะ ผมไว้ใจว่าผู้จัดงานเนี่ยเขาได้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะ Och många arrangörer är väldigt vana vid att arrangera stora evenemang och har ett bra samarbete med polisen, säger han นะคะ แล้วเขาก็กล่าวว่าผู้จัดงานหลายคนเนี่ยนะคะ เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี เขาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ในการจัดงานใหญ่ๆนะคะแล้วเขาก็มีความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทางตำรวจนะคะ อันนี้คือคำกล่าวของเจ้าหน้าที่นะคะ Men vad ska man hålla utkik efter? <laughs> Vad ska man hålla utkik efter? Och hur kan man förbereda sig? I videon säger Stefan fyra tips นะคะ เขาบอกว่า เอ๊ะ แล้วที่บอกว่าให้สังเกตสังการเนี่ยนะคะ ให้สังเกตสังการ แล้วเราจะต้องสังเกตอะไรมองหาอะไร แล้วจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ซึ่งเขาได้บอกไว้ในคลิปวิดีโอ ขออนุญาตนะคะ เขาบอกว่า Råd vid terrorhot nivå 4 คำแนะนำนะคะ กรณีที่มีการปรับระดับความเสี่ยงที่จะเกิดการก่อการร้ายขึ้นมาเป็นระดับ 4 จากทั้งหมด 5 ระดับสูงสุดคือ 5 นะคะ มันมีอยู่ 4 คำแนะนำอยู่ 4 ข้อ เดี๋ยวดูว่าทำได้หรือเปล่า อันที่ 1 นะคะ เขาบอกว่า Håll dig uppdaterad ก็คืออัปเดตข้อมูลตัวเองนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคืออัปเดตข้อมูลจากไหนคะ อัปเดตข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ อัปเดตข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ต่อไปอันที่ 2 เขาบอกว่า var förberedd นะคะ จะเตรียมตัวอย่างไร เดี๋ยวคลิปต่อไป Magrood จะมาแปลให้ฟังนะคะว่าเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ต่อไป Var uppmärksam ก็คือมีสติสังเกตสังการ แล้วเขาบอกว่าไม่ควรใส่หูฟังนะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะหูฟังที่ตัดเสียงรบกวน ควรจะงดนะคะ Magrood ก็ต้องงดด้วยนะคะ อันสุดท้ายคือ prata om oron คือถ้าเรารู้สึกเป็นกังวล เราก็คุยกันได้นะคะ จะได้ระบาย จะได้ปลดปล่อยความกังวล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุยแล้วยิ่งเครียด อย่าคุยนะคะ แล้วก็เวลา Magrood ทำคลิปพวกนี้ก็อยากจะทำเสร็จๆ แล้ว Magrood ก็เลิกนะคะ ถ้าเราฟังข่าวแล้วเครียด เลิกฟังนะคะ โอเคนะ ถ้าฟังข่าวแล้วเครียด ฟังข่าวแล้วเป็นกังวล เลิก เอาพอประมาณ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ เวลาสถานการณ์มันมีสถานการณ์ที่รุนแรงเลวร้าย น่าเป็นห่วงนะคะ ที่สวีเดนเขาก็จะมาบอกว่าเสพข่าวพอประมาณค่ะนะคะ แล้ว Magrood ก็จะพยายาม เจตนาของ Magrood ที่ออกมาไลฟ์ข่าวพวกนี้นะคะ คือต้องการที่จะให้เราตระหนักแต่ไม่ตระหนก ฟังข่าวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ข่าวนี้เอามาจากเว็บไซต์ของสถานีโทรทัศน์สวีเดน เดี๋ยวจริงๆมีคลิปมันมีรายละเอียด Magrood ไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดแล้วจะได้ยินหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตอ่ะ เดี๋ยวฟังนิดนึง ได้ยินหรือเปล่าช่วยบอกด้วย
Då menar vi att man ska ta del av bekräftad information.
ที่เขาบอกว่าให้อัปเดตนะคะ เขาบอกว่า Då menar vi att man ska ta del av bekräftad information เราหมายความว่าการอัปเดตเนี่ยนะคะ จะต้องรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นมีการยืนยันแล้วนะคะ
Från myndigheter.
จากหน่วยงานราชการ ยกตัวอย่างเช่น จากเว็บไซต์ krisinformation.se นะคะ ได้ยินเสียงคลิปของเขาไหมคะ เช่นจาก krisinformation.se นะคะ ข้อมูลในภาวะวิกฤตนะคะ โอเคนะ
Exempel på krisinformation.se och att man inte ska tro på alla rykten som florerar.
แล้วก็ att man inte ska tro på alla rykten som florerar คืออย่าไปเชื่อข่าวลือทุกอย่างที่มันแบบว่าแพร่สะพัดอยู่นะคะ ข้อ 2 คือให้เตรียมความพร้อม
Ju mer förberedd man är, desto lättare är det att agera och reagera om
ยิ่งเราเตรียมความพร้อมมากเท่าไหร่ มันก็จะ ทำตัวได้ถูกต้อง ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง มีปฏิกิริยาได้ถูกต้อง มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเตรียมความพร้อมมากเท่าไหร่ พอมันเกิดเหตุ เราก็จะ ลงมือแก้ไขรับมือกับสถานการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น ถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาที่เราขึ้นเครื่องบิน ทุกครั้งที่ Magrood ขึ้นเครื่องบินนะคะ Magrood จะฟัง เวลาที่เขาสาธิตเรื่องการแบบว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะว่า เอาจนให้มันเห็นภาพจนให้มันเป็นอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมซ้อมไว้ก็ได้ แต่อย่าตื่นตระหนก
Någonting händer. Och då rekommenderar vi att ta del från information som finns på MSB.
ซึ่งทางเราเนี่ยนะคะก็แนะนำว่าให้อ่านข่าวสารข้อมูลนะคะจากเว็บไซต์ของ MSB นะคะ MSB นะคะ
Hemsida, bland annat en
หนึ่งในนั้นหนึ่งในข้อมูลที่แนะนำให้ดูนะคะ มันก็จะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ชื่อ Fly Sök Skydd Larma Magrood จะไม่แปลคลิปให้คลิปนั้นมันยาว 4 นาทีไม่แน่ใจว่าจะแปลหรือเปล่านะคะ แต่ที่ Magrood จะแปลให้คืนนี้นะคะ ก็คือจะแปลข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ เพราะน่าจะใช้เวลาน้อยกว่า 4 นาที แต่ถ้า Magrood แปลมันก็นานเนาะเพราะว่าอยากให้เรียนภาษาสวีเดนไปด้วยนะคะ โอเคนะ มันมีคลิปคลิปหนึ่งลองค้นชื่อดูก็ได้นะคะ ใครที่ดูทางช่องทางสีฟ้ากับสีแดงจะเห็นตัวหนังสือนะคะ มันชื่อ Fly Sök Skydd Larma แปลว่าหนีหาที่หลบนะคะ หาที่หลบ หาที่คุ้มกันภัยนะคะ แล้วก็ larma ก็คือเตือนภัย มันมีคลิปอยู่นะคะ ไปดูได้ยาว 4 นาที
Film som heter Fly, sök, skydd, larma, som är råd om hur man kan agera om man skulle hamna i ett terrorattentat.
ซึ่งคลิปตัวนั้นเนี่ยนะคะ มันจะให้คำแนะนำว่าเราจะต้องทำอย่างไร ถ้าเผื่อว่า เราเนี่ยบังเอิญนะคะบัง skulle คำว่า skulle เป็นแค่ความคิดเฉยๆ ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ skulle ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยนะคะ เกิด อยู่ในสถานการณ์ที่มีการจู่โจมมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะคะ จะทำอย่างไร ข้อ 3 คือ var uppmärksam ก็คือมีสติสังเกตสังการ
Man ska till exempel inte gå runt med hörlurar.
ยกตัวอย่างเช่น การมีสติแล้วก็สังเกตสถานการณ์รอบตัวเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นคือ อย่าเดินใส่หูฟัง อันนี้เขาแนะนำนะคะ
Och att man, om man ser någonting som är
แล้วถ้าสมมติว่าเราเห็นอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างไปจากปกติ
liksom avviker från vanliga så ska man
นะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าร้ายแรงซีเรียสนะคะ ที่เราแบบว่าชั่งใจแล้วว่าอันนี้มันน่าจะมีลางไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้ติดต่อตำรวจนะคะ แต่ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องติดต่อไปนะคะ
Om det är något allvarligt ska man ta kontakt med polisen. Ja, men om du är på
ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคุณรู้คร่าวๆอยู่ว่าปกติที่แห่งนี้เนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมเป็นยังไง มีอะไรอยู่ตรงไหน ใช่ไหมคะ เช่นที่ที่เราไปเดินประจำที่ทำงานที่ห้างที่อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเราเห็นเป็นประจำแล้วก็คุ้นๆว่ามันเราคุ้นตา
plats och du vet ungefär hur det brukar se ut där och sen så helt plötsligt så är det någonting
แล้วอยู่ๆคุณแบบคุ้นตารู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ๆเนี่ยคุณก็เห็นอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าแปลกไปมากๆนะคะ
som är väldigt annorlunda just i den platsen. Det står
ยกตัวอย่างเช่น ของที่ไม่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่ๆก็มีของสิ่งนั้นมาตั้งของที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นอยู่ๆมันมีของมาอยู่ตรงนั้นนะคะ
någonting där som inte brukar stå och så vidare. Då är det ju någonting som avviker
อันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่ผิดแผกแตกต่างไปจากปกตินะคะ
från det vanliga.
ข้อ 4 คือคุยเรื่องความเป็นกังวลนะคะ
Om man känner stor oro och man tycker att det här är obehagligt
ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกเป็นกังวลมาก แล้วเราคิดว่าอันนี้มันแบบน่าอึดอัดมากนะคะ
så ska man prata om det och man ska
ก็ให้คุยได้ คุยระบายได้ แล้วบางทีก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะคะ Och man ska kanske söka hjälp.
Försöka hjälp och i vissa fall kanske man faktiskt ska begränsa sin nyhetskonsumtion om det är den som gör en extra
แล้วเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยนะคะ บางกรณีเนี่ย เราอาจจะต้องจำกัดการเสพสื่อ การเสพข่าวของเรานะคะ ถ้าการดูข่าวอ่านข่าวฟังข่าวของเรา มันทำให้เราเป็นกังวล เราก็ต้องดูให้มันน้อยลง อ่านให้มันน้อยลง จำกัดให้มันน้อยลงนะคะ
orolig.
จบแล้วค่ะ ข่าวนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวไลฟ์ต่อไป Magrood จะหลับกันหรือยังคะ จะเข้านอนกันหรือยังคะ เดี๋ยวอันต่อไป Magrood จะมาแปลข้อความให้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในจุดที่เกิดเหตุเราจะทำอย่างไรนะคะ ย้ำนะคะ ตระหนก อย่าตระหนกนะคะ ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะ บอกว่า Magrood กำลังทำ EF ตอนนี้มาถึงครึ่งทางละ ครึ่งทางแล้วค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อไป แล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ช่วยแชร์ไปด้วย เจตนาของ Magrood คือให้รู้ข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ เราจะได้ไม่ตื่นตกใจเกินไป แล้วเจอกันขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ